สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้มาพบก,กันเรื่องราวของมโหสถวันก่อนนี้ได้มาจบลงตอนที่พระราชาสอบถามตามคติของอาจารย์ทั้งสี่นี่เจอมมิสยาจะหาว่ากษมโหสถเป็นขบถให้ได้ <c oughs> ในเรื่องก็มาหยุดลงที่โมโหสดจะพยายามสืบความลับว่าอาจารย์เท่าสี่คิดยังไงกับตนยอมลงทุนไปนั่งอยู่ใต้ถังข้าวที่บรรดาอาจารย์สี่ชอบปรึกษากันเพราะมันเป็นความลับแล้วก็มันเป็นสถานที่ที่ไม่น่าสงสัยไม่ใช่เป็นห้องประชมุม เป็นที่โล,งโลง่งๆไกลจากประชาชนเดินไปเดินมาใครก็นั่งตาอากาศคุยกันเล่นเมื่อเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นแล้วก็สั่งคนที่ติดตามมาถ้าอาจารย์ทั้งสี่มาคุยกันแล้เขาเลิกคุยกันแล้วก็จงพากันมาช่วยยกทางเข้าออกให้ด้วยเมื่อสั่งเสร็จ คนที่ติดตามมาก็เดินเตรไปเที่ยวเล่นห่างๆทำทีเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดที่นั่นหอสึกก็นั่งอยู่ในทางข้าด้วยาการสงบบรรดาอาจารย์ทั้งสี่เมื่อหอหสกกลับไปแล้วอาจารย์เสนกจะได้กราบทูลพระเจ้าอิทธิหาชว่าขอเดชะพระองค์ทรงเชื่อข้าพระบาทแล้วหรือย่าง บัดนี้ความเป็นไปได้ปรากฏจะจริงตามที่พ่อพระพุทธเจ้ากลัาบทูลไว้แล้วพระเจ้าวิเทหราชไในทรงสดับดังนั้นก็ไม่ได้ทรงพิจรารณาโดยทวนทีทรงเชื่อคำยุยงของบัณฑิตทั้งสี่นี่เห็นไหมความจริงมโหสถทขาสั่งไว้แล้วว่านิสสัมมะกระนังเสยโย เวลาที่จะทําอะไรถ้าเป็นพระราชาต้องพินิษพิจรารณาเสียก่อนและจริงทําแต่ถ้าว่าไอปากคนในโลกนูกหลานที่รักมันเสี้ยมมันสอนมันยุ่บบ่อยๆดีไม่ดีแล้วก็หลงไหลฝ่ายฝันไปตามความคิดความเพ็งของมันได้เหมือนกันเชนั้นไปเจ้าวิเทหราชเมื่อถูกเจ้าบัณฑิตทั้งสี่มันลวงไว้ก่อนแล้วตกลุกพลงัง ก็เลยคิดไม่ออกคิดว่าแมมว่าโรมโหสดมันฑิตที่ต้องเป็นขบถแน่เมื่อขั้นเชื่อคำยุยงของอาจารย์นาสีว่ามโหสถคิดทรยศเป็นแนะ่ยังนี้แต่ถามก็อาจารย์เสียนก็อาจารย์เสียนกเวลานี้เราจะทำยัยงไงดีล่ะโมโหสถที่มันไม่ชิดเล่นนะ มันสมองมันไม่เชืเล่นดีไม่ดีเราพังกันหมดนะถ้าหากว่าขืนปล่อยไปมันจะไม่เป็นเรื่องแต่ว่าการที่จะจับผิดมหสดมันก็ยากเราเป็นพระราชาอยู่ๆ่ห้มีเหตุไม่มีผลจะสั่งลงโทษคนถึงประหารชีวิตติคุติตร,รงังนี่มันก็ลำบากเราจะควรจะทำยังไงดี ตอนนี้ท่านเชนกได้ทีเน่กราบทูลว่าขอเดชะฆ่าเส้นเลยดีกว่าไม่ให้เขารู้ตัวก่อนสั่งฆ่าหรือเก็บเงียบการฆ่าฆ่าโดยการเก็บเงียบไม่ได้สั่งประหารชีวิตแต่ส่งคนเข้าไปประะชิดได้ท่าฆ่าเลย พระเจ้าวิเทราชจินสดว่าดิดงไดทรงตัดว่าถ้าอาจารย์เสนกเราเห็นท่านคนเดียวเท่านั้นแหะที่มีความบังดีต่อเราตลอดมานี่เป็นพระราชาหูเบานี่ยไม่ได้ความมันต้องคิดเสียก่อนก็ไอคนสี่คนนี่มันทรายชนยังถ้าไปตกหลุมขี้ถูกก็โกนหัว แล้วนุ่นทาตัวใส่ถุงก็มาให้พระราชาย,ยังไม่ไม่เสลดใจไ่คิดถึงแต่เรื่องนี้มันก็เป็นกฎของกรรมเป็นของธรรมดามันอดจะเผลอไม่ได้ถ้าเป็นคนที่นยกจาว่าเราเห็นท่านคนเดียวที่มีความหวังดีกับเราตลอดเวลาคนอื่นเรามองไม่เห็นเราขอมอบภาระธุระน,นี้ให้แก่ท่าน ท่านจงไปจัดการชักชวนสหายของท่านคอยอยู่ที่ประตูในประตูเมื่อมโหสถมาในเช้าจงตัดที่สาเสียด้วยประแสงขันอันนี้แน่มอบพระขันยาสิทธิ์ไปเลยแต่แล้วก็ส่งประแสงขันธยาสิทธิ์ให้แก่พระเให้แก่อาจารย์เสนก เสนนกราบทุนว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจัดการตามพระราชประสงค์ทุกประการพระเจ้าค่ะงกราบทุนแล้วก็ชวนอาจารย์ทั้งสามกราบถวายบรงคมลาออกไปตอนนี้มาขนาดนั้นเป็นเวลากลางคืนพอถึงถังข้าวเวลากลางคืนเนี่ยเขาก็ไปปรึษาหาเลอกันที่ถังข้าวใบใหญ่ที่เคยนั่งกันมาทุกคราว แล้วก็พากันขึ้นไปนั่งบนถังข้าวต่างก็ดีใจที่ได้กาจัดวโหสตให้พ้นไปเสียทีนี่ห,นหมายล,ล,ลูกหลานที่รักไอ้คนดีๆในคนเลวมันคิดฆ่านะใน,นคนเลวเนะม,ม,มันจะมีกำลังมากมันจะมีพวกมากเราจะเห็นได้ว,ว่าคนเลวเลวเนี่ยเย่จะเย่กไปอยู่เสมอ เมื่อสมัยของตัวเองก็ทําประเทศชาติแหลกลานแต่ได้ว่าพอคนอื่นเขาทาดีเขาจริงเอาจรงก็นั่งอิจฉาดิสียนินทาแบบนั้นนินทาแบบนี้พูดกันไม่จบแต่ไม่ได้มองดูตัวไอ้ตัวเวลาทํามันดีหรือเปล่าเข้าไปก็ตั้งหน้ากอบโกยทรัพย์สินเงินทองของชาติคือเรียกว่าปล้นคนทั้งประเทศแต่ได้ว่าเอา ไอ้โทษของตัวเนี่ยมองไม่เห็นนะคนพวกนี้เป็นคนเลวคิดว่าเวลานี้เขาบอกจะจัดก,การกับมโหสถให้สบายๆให้มันพ้นไปสักทีไล่มันไปเดี๋ยวไม่ก็มาอีกเอาฆ่าตัดคอสเ็จพวกนี้สําเร็จอาจารย์เสียนกันนั่งบนถังเสร็จทั้งสีค่คนเจ้าได้เอ่ยก่อนว่านี่ใครจะเป็นคนฆ่ามโหสถกัน อาจารย์นสางก็ตอบว่าก็ท่านอาจารย์นั่นแหละเป็นคนฆ่ามันจะสมควรจริงจะสขขมควรเพราะว่าได้รับพระแสงอายาสิทมาแล้วอาจารย์เสนนก็รับว่าตกลงตกลงพรุ่งนี้ฉันจัดก,การเองพอเจ้ามาโสดเข้าขขตัวอะไรฟันคอพับให้ข่กระดินไปเลย แล้วก็ถามอาจารย์นั่งสามว่าเรื่องที่ได้กราบทูลแก้ปัญหาเกี่ยวกับความลับว่าควรเปิดเผยแก่ใครแต่และคนก็ทูลกันว่าควรบอกแก่คนนั้นคนนั้นที่ทูลไปแล้วนะการที่ทูลไปเช่นนั้นก็เพราะเกิดแก่ตนเองมาก่อนหรือว่าได้ยินได้ฟังมาจากใครก่อน ในหมายความว่าเขาบอกความรับคนนั้นบอกควรบอกแกพ่อแกแม่คนนั้นควรบอกแกลูกคุณบอกแกเพื่อนไอ้ที่ทูลมาอย่างเนี้ยความรับประเภทนี้เนี่ยเคยบอกกันมาก่อนหรือว่าเป็นการแซงเสกสรรแกล้งกล่าแกล้งกล้าทูลนบราชาเพื่อจะได้ไว้วางใจตนอาจารย์นั้นสามก็ย้อนถามอาจารย์เสนาว่า ถ้าอาจารย์เคยทำมันแล้วหรือได้เห็นได้ฟังมันจะใครละ่ะอาจารย์เซโนก็บอกว่าเราเป็นผู้ทำเองอาจารย์นั่สามก็บอกว่าขออาจารย์โปรดเล่าให้ฟังที่มันเป็นยังไงอาจารย์เซโนก็คุยต่อไปว่าความรับที่เราจะเล่านี่นะถ้าพระราชาทรงทราบชีวิตของเราก็ดับแน่ อาจารย์นางสามยังกล่าวว่านี่อาจารย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกเรามันพูดเดียวกันที่นี่มีแต่เราสามคนเท่านั้นสี่คนไม่มีคนอื่นจะมาล่วงลู้ความรับของพวกาอาจารย์พระอาจารย์ได้ฉะนั้นถ้าอาจารย์ไม่ไว้ใจเรายัางไงเราร่วมเป็นร่วมตายกันนะ คราวนี้ถ้าจะพูดไปจริงๆกับมันเราคิดกบฏคิดโขารกราชาจะฆ่าคนที่พระราชทรงไว้วางพระราชดินไทยแล้วก็เป็นคนที่จะนํานประเทศไปสู่ความเจริญแต่ละการเราทําขวากคราวนี้มันเป็นการฆ่าคนทั้งชาติแต่ถ้ว่าไม่เป็นไรเพื่อความเป็นใหญ่ของเราใครมันจะจิบหายวันอะไรยังไงก็ช่างมันเถอะ ขอให้เราได้ดีก็แล้วกันดีไม่ดีกำนัดเลือกผููไทยคำนี้ถ้าแต้นท่านได้เป็นรัฐมนตรีเนะี่ยไอ้งเงินเดือนเล็กน้อยไม่มีความสําคัญไอ้งเงินกินเปล่าสิใครเขาจะมาให้อรอยเซนอะไรแล้วก็คิดราคาร้อยล้านบ้างสองร้อยล้านบ้างสิบล้านมันยี่สิบล้านบา้า,บางเซ็นวันวันนับแต่เงินเป็นล้านล้าน,านเป็นสิบสิบล้าน ไอเงินเดือนไม่มีความสําคัญมันจะเสียหายยังยไงช่างมันใครชิบหายไวโป่กยังไงช่างมันเรารวยพอแล้วกันนี่คนประเภทนี้ลูกหลานจงอยากคบนะ่ะถ้าเรามีผู้แทนรัศดรประเภทนี้เราไม่มีเลยดีกว่าแต่หาว,ว่าบุคคลวุ่นใดเขาเลือกไปเขาคิดว่าเขาจะเป็นแต่เพียงผู้แทนรัศดรเป็นตัวแทนโปรงชนชาวไทย เข้าไปควบคุมรัฐบาลไม่ทำอะไรผิดพลาดเลยเถิดไปแล้วก็ช่วยรัฐบาลแก้ไขความสุขความทุกข์ของประชาชนให้ประชาชนทั้งชาติมีความสุขไม่คิดว่าจะไปเป็นรัฐมนตรีไม่คิดว่าจะเป็นเลขาธิการคิดอย่างเดียวเข้าไปให้ความคิดเห็นกับรัฐบาลแลาควบคุมกิจการงานรัฐบาลที่ทำไปแล้วคนประเภทนี้คนเลือกเข้าไป ประเทศชายเขาเราจะเจริญจะลืมว่าคนที่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีถ้าไม่รู้งานของกระทรวงก็เหมือนกับในเถื่อนเข้าเมืองถูกต้มถูกตุนเพราะไม่รู้กิจการงานมาก่อนคุยเล่นต่อไปท่านเส้น,นก็เคาะทางข้าวแล้วพูดกันลอยๆว่ามโหสถแต่มันแอบอยู่ในทางนี้ว่านอเปล่าก็ไม่รู้ อาจารย์นัสารยินบอกว่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกอาจารย์มโมโซตเป็นคนเมายศคงไม่เข้าไปนั่งในทั้งข้าหลวงนี่หรอกไอ้คนประเภทนี้มันบ้ายศเมายศไอ้ตัวเล็กนิดดีมีศัก์รีสูงม,มันก็พอเยอะพอหยองยกย่องตอนเองก็มีสภาพไปต่างกันรับไอ้อะไรจิ้งกาได้ทอง หรือว่ามาเหลงมาลงป่องที่มีเด็กไหนไปไหนก็ยะยชูหาสแสดงเด็กไหนว่าฉันนี่เด่นจะ้ะไอในถางข้าหลงนี้ข้างในมันสนจะสุปกปบกมันไม่ไม่มานั่งตรงนี้หรอกอาจารย์จะคิดมากไปเลยถ้าอาจารย์เสนโนตในบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาละเราจะเล่าให้ฟังถ้าอาจารย์ทั้งสามเคยรู้จักหญิงแพทย์สยา คำว่าหญิงแพร์สัญญาเนี่ยกัหยิงหาตัวที่สมัยนี้ที่เขาอินโนะที่ชื่อว่าวาสันตีในเมืองนี้บ้างไหมอาจารย์นสสามบอกว่ารู้จักเคยย่องย่องแอบไปผ่อนคลายอารมณ์กับเธอเหมือนกันเนื่องโดยไอ้ที่บ้านนไม่เก่าเต็มทีรสชาติมันก็ไม่ดีแล้วการสัมผัสก็ไม่เป็นเรื่อง อีหนูว่าสันติคนนี้ใหม่ก็มันเจ๋วจริงๆมันมีความเอลเ,เอิบิ่มมีความชุ่มชื่นไปสรงเคาะเธอบ่อยๆเหมือนกันอาจารย์เซนโกธธนกินถามต่อไปว่าเดี๋ยวนี้ว่าสันติยังอยู่หรือว่าว่าสันตีหายไปไหนอาจารย์นสามก็บอกว่าเอ๊ะโมนี้ย่องไปบ่อยๆแต่ไม่พบลย ไม่รู้ว่าใครเอาไปทางไหนนิ่มเวลาเมามันขึ้นมาจะย่องไปหาเธอเรื่องความทุกข์คลายความเครียดแต่ไม่พบเธอเนี่ยมันชักยุ่งยุ่งสมองเหมือนกันสมองปนๆท่านเส้นกอาจารย์นี่ยกล่าวว่าจะพบได้ยังไงนะอาจารย์เราได้ร่วมประเวณีกับวสันตีที่สวนต้นรังเสร็จแล้วเราก็ฆ่านางเสีย ก็เก็บเอาเครื่องบรรดับคนนางมาห่อผ้าไว้เดี๋ยวนี้ยังแขวนอยู่ที่ไม้ที่ทําเป็นเป็นเหมงาชาในห้องเรียนของเราเพราะว่ายังไม่กล้าจะนำเอาไปใช้ทั้งเครื่องนั้นก็เป็นของเก่าเราได้นำความลับนี้ไปบอกแก่สหายคนหนึ่ง สหายคนนั้นก็ไม่ได้บอกใครเลยตอนนี้แหละเราจึงควรบอกความลับแก่สหายอาจารย์ปุภูสะเรื่องของท่านหลักเป็นยังไงนะต้องเล่าให้ฟังทีนี่เราเปิดเผยเรื่องของเราแล้วนะว่าเราเความลับที่ควรบอกกับสหายที่ดีอาจารย์ภู菩萨ที่กล่าวว่าข้าวิาเจ้าเป็นโรคเรื้อนที่ขา พระเจ้าไม่เคยบอกใครให้รู้เลยนอกจากน้องชายพระเจ้าเท่านั้นฉะนั้นพระเจ้าเวลาที่พระเจ้าชำระแผลทายาเอาผ้าพันมิชิตพระราชาเมื่อทรงพระเยาว์เคยบรรทมที่ขาพระเจ้าบ่อยๆบัดนี้ถ้าทรงทราบว่าพระเจ้าเป็นโรคเรือนชีวิตข้าพระเจ้าก็คงจะไม่มีแน่ ทวาเจ้าจึงกล่าวกราบทูลว่าความลับคนเปิดเผยกันน้องชายเท่านั้นเพราะว่าไม่ทําให้บุคคลอื่นโลงรู้ต่อไปอีกถ้าอาจารย์เสนกที่นถามถ้าอาจารย์กามินแบาถ้าอาจารย์กามินไหมที่ที่ย์เคบอกว่าความลับคนบอกแกไรเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังที่ถ้าอาจารย์กามินก็กล่าวว่าวันหนึง่ง เป็นวันณบสุตรนสิบ้าคำมียักษ์ชื่อว่านารเทพมาสิงขวเจ้าเขาวเจ้าร้องเหมือนสุนัขบ้าขขาวเจ้าบอกกับบุตรหมดก็รู้ว่าขขาวเจ้าถูกยักษ์สิงจึงให้เป็นนอนในห้องแล้วก็ปิดประตูแล้วหาดนตรีมาประโคมหน้าประตู เพื่อจะกรบเสียงเข้าไปเจ้าตัวเหตุนี่แหละข้าว่าเจ้าจึงควรจึงบอกว่าซึ่งเชื่อว่าความลับคนบอกกับความลับนั้นแก่บุตรเพราะไม่มีวันที่จะแพร่ปลายไปให้คนอื่นได้ถ้าอาจารย์เีนนกจึงถามท่านอาจารย์เทวินว่าท่านอาจารย์ที่ได้กราบทูลพระราชาไปอย่างนั้นเรื่องราวเป็นไงท้องเล่าให้ฟังบางที ท่าอาจารย์เทวินเจเนราวห์ข้ายเจ้านำแก้วมณีที่เป็นสี่มงคลอันเป็นของหลวงมาขัดแล้วก็ลักแก้วมณีที่เป็นมงคลนั้นมอบให้แก่มานดามานดาปกปิดไม่ยอมให้ใครรู้พอถึงเวลาจะเข้าเฝ้าพระราชามานดาก็นำแก้วมงคลมณีมาให้ขบายเจ้ามงคลมณีนี้เมื่อ เมื่อไปอยู่กับใครก็ทําทให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่คนนั้นดังนั้นเมื่อข้าพเจ้าไปเฝ้าพระราชาพระราชาจะได้โปรดแปลงข้าพเจ้าเป็นพิเศษได้พระยาทานครั้งละไปดกหาปณะบ้า,บางสิบหกสิบหกกหาปณะบ้า,บางบางครั้งก็ได้ถึงหกสิบสี่กหาปณะหให้แก่ข้าพเจ้าทุกวัน ราชาทรงทราบอนุภาพของทรงทราบอนุภาพของมน,นีมงคลนี้ข้าพเจ้าก็าจะต้องตายแน่หมายความว่าถ้าพระราชาเนี่ยถ้ารู้ว่าข้าพเจ้าขโมยของนี้ไปข้าพเจ้าตายยังไม่ต้องสงสัยในเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าความลับนี่คนจะบอกกับมารดาแล้วก็บอกมาแล้วด้วยเสร็จ บรรดาลูกหลานที่รักพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่านัตถิโลกเกโลโหนามะขึ้นชื่อว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาอาจารย์สีเนียแต่ละคนก็เป็นคนระยำทั้งนั้นแต่ว่าข้างหน้าดีข้างหลังเสียข้างหน้าต่อหน้าประชาชนต่อหน้าพระชาชาทำมันว่าฉันเป็นบัณฑิต แต่เนื้อแท้จริงๆความคิดของเจ้าบนนี้ก็คือผ่านขั้นด่านหยาบจินได้กล่าวว่าอาจารูหลวงปู่บอกแล้วไอ้เท่าทั้งสี่นั่นมันสารพัดพิษมันมีพิษทุกอย่างไม่ได้ได้ดยลเลทมันก็เอาเดีกดมันได้เดมอนมันเอาเด้กรถานเวลานี้มันมาเปิดความรับว่าความจริงแล้วคนทั้งสี่นี้ก็เป็นโจรในพระราชสำนักนั่นเอง ไม่ใช่เป็นคนดีไม่ได้มีความซื่อสาสุจร,ริตทีนั้นเขามันดานลูกหลานทุกคนการจะคบมิตรการจะรับฟังอะไรใครเนะี่ยอย่าเชื่อแต่วาจารที่เขาชี้เหตุชี้ผลจงดูประวัติศาสตร์ของชาติไทยถ้าเจ้าพอเมืองไทยนะว่าเราปกครองกันมาอย่างไงมันมีความสุขแต่เขาบอกว่ารัฐที่อื่นดีก็ไปดูยวนเขมรแล้วก็ลาว เวลานี้คนยวนคนกระเหม่งกันลาวนะอยู่ไม่ได้หนีมาเมืองไทยบ้างหนีไปตามประเทศหนีไปญี่ปุ่นมีหลายร้อยหลายพันคนที่เรือจมตายเพราะหนีทุกในประเทศตอนนี้ไอ้ก,การบกบกครองรแบบประเภททัดทาดแบบนี้เขาจะชี้เหตุชี้ผลว่าคนมันต้องเท่ากันจะจนเท่ากันจะรวยเท่ากันอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้คนมีกิเลส เอาฟังเรื่องราวของมโหสดต่อไปโมโหสดแอบอยู่ในถังข้าวใบใหญ่นั้นได้ยินถ้อยคำของอาจารย์ทั้งสี่โดยละเอียดที่ได้จดจำไว้จำด้วยแล้วก็จดด้วยเพื่อจำเฉยๆมันทิ่มจะลืมก็จดไว้อยาละเอียดอาจารย์ทั้งสี่ต่างฝ่ายต่างก็เปิดเผยความรับผิดกันเลยกัน จนหมดสิ้นแล้วต่างก็กำชักบกันว่าน,นีอ่ย่าได้นำความรับอันนี้ไปแพร่งพรายใครแบาดคนะแล้วก็เตือนเรื่องที่จะเข้าจะมาจะเข้าหมโหสถว่าอาจารย์อย่าลืมนะวันพรุ่งนี้แต่ตอนเช้าเมื่อต่างคนต่าง ไปที่พระราชฐานเราไปกันในเช้านะไปก่อนที่มโหสถจะเข้าไปเมื่อมโหสถจะผ่านประตูเข้าไปฟันคอชับเดียวตายเมื่อมโหสถตายใครจะจับเราเพราะพระแสงอาญาสิทธิมอบมาให้เราเรามีสิทธิ์จะฆ่าคนได้ก่อนกราบทูลแต่ว่านี่เป็นพระราชประสงค์ของพระราชาเรามีอำนาจเต็มที่ ใครเข้ามาขัดขวางฟันคอยขาดกระเด็นไปคราวนี้ใหญ่แล้วเราข้ามโมโหสด้นได้แล้วความยิ่งใหญ่จะมีแกเราเมื่อต่างคนต่างเข้าใจกันดีแล้วก็ต่างคนต่างลากลับไปมาตอนนี้คนติดตามเขามโมโหสดให้อาจารย์น้งสี่กลับไปแล้วจะได้ช่วยกันยกทางข้าวใบใหญ่ให้หมโมโหสดออกมา โอ้โสวยกลับมาถึงบ้านอาบน้ำแต่งตัวบริโภคอาหารเสร็จแล้วก่อนจะเข้านอนได้สั่งคุณเฝ้าประตูว่าถ้ามีคนมาจา่ากพระราชวังมาหาเราให้รีบมาบอกโดวยไวเพราสั่งเสร็จแล้วก็เข้านอนนี่ถ้าลูหลานที่รักโดยการอย่างนี้บ้างก็น่าก็จะนอนไม่หลับ แต่ดูฟังเรื่องดาวกมโหสถต,ต่อไปสำหรับพระเจ้าวิเทหราชขณะที่เข้าบรรทมก็ทรงระลึกนึกถึงคุณของมโหสถว่ามโหสถบัณฑิตรับราชการมาตั้งแต่อายุยังเจ็ดปีไม่เคยทำความเสื่อมเสียกับเราแม้แต่น,น้อยได้ทำได้ความเจริญรุ่งเรืองตลอดมา เมื่อครั้งเทวดาถามปัญหาถ้าเราไม่ได้มโหสถเราก็คงตายวันนี้เรามอบเคระอข่ายาสิทธิ์ให้แก่เสียนกไปข้าโวตโมโหสนเช้าวัน,ววนตอนเช้าว,วันพรุ่งนี้เราหลงเชื่อถ้อยคำยุโยงของอาจารย์นั้งสี่เรามารู้สึกตัวว่าได้ทำสิ่งที่แย่ไม่ควรกระทำสิ่งที่ไม่สมควรเราไม่รู้จักคุณของมโหสถ แต่วันพรุ่งนี้เราจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นไหมวันพรุ่งนี้เราจะไม่ได้เห็นหน้าพโอสสอีกโซนลำพึงเดังนี้แล้วก็เศร้าโศกจนพระเสโทเงื่อนไหลโสมกายสำหรับพระนาุทมพรเทวีทอดพระเนตรที่นัการของพระสวามีดังนั้นจึงได้ดำเนว,ว่าเราได้ทำผิดอะไรหรือ จึงทําให้พระราชสวามีมทรงมรรทมไม่หลับและนอนเงื่อนไหลหรือว่าพระราชสวามีมีเรื่องราวคุณพระไทยอย่างไรเกิดขึ้นแก่พระองค์ดำริอย่างนี้แล้วจึงได้กราบทูลถามว่าข้าแต่พระราชสวามีพระองค์ทรงมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วะเจ้าค่ะจึงดูเศร้าหมองไม่ผ่อใส หรือว่าหม่อมฉันทําผิดอะไรให้ไปที่ไม่พอพระใจพระทัยของระองพระเจ้าค่ะเพื่อพระเจ้าวิเทหราชจึงได้ส่งตดว,ว่าความในใจของเรามีอยู่น้องรักแต่ด้วว่าไม่ใช่เพราะเธอทําความผิดเราเองเป็นผู้คิดผิดและเราเป็นผู้ผิดเอง พานาทมพรเนี้กราทูลถามว่าพระองค์ทําผิดอะไรพระเยาค่ะพระราชาตเนตตาตัดว่าเมื่อตอนกลางวันวันนี้เราสั่งบัณฑิตทั้งสี่คนให้ข้ามาโหสถในวันพรุ่งนี้เช้าเพราะว่าบัณฑิตทั้งสี่ได้มาแจ้งเรื่องมโหสถคิีขบถต่อเราเราเชื่อทันทีโดยไม่ได้สอบสวนข้อเท็จจริง ไอ้ความคิดเรื่องนี้มันเลวจริงๆเราคิดถึงเรื่องนี้แล้วก็เลยไม่สบายใจเป็นน้งว่าพระน,นาอุทุมพรเทวีพอทราบเรื่องกขทรรงโทมนัสเสียใจด้วยความรักและความสงสารมโหสโถที่ถูกฆ่าพระน,นางดำริอุบายได้อย่างหนึ่งคือว่าเมื่อพระราชาบรรทมหลับ จะส่งข่าไวไปให้หมอโสถทราบเรื่องแล้วพันนางก็ทูลปลอบให้พระราชาบันทมและทรงทรงบรรเทาความเศร้าโศกความกวนกบายพระไทยเมียทรงคิดอะไรให้มากเกินไปเมื่อทรงกว่าเมื่อทรงสั่งให้ประหารชีวิตผู้คิดร้ายเช่นหมอโสถก็เป็นการสมควร พระราชายกส่งบรรเทาความมิตกลงไปและก็บรรพมหลับอรบ,บันดาลูกหลานที่รักในเมื่อพระราชาท่านหลับหลับไปเสแลในคนหลับมันก็นอนฝันแล้วไม่ฝันเนี่ยหลวงปู่ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่จะฝันแล้วไม่ฝันก็ชางท่านมองดูเวลามันก็หมดแล้วสําหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล กจ้างมีแดบรรดาลูกหลานที่รักดับรรดาทแทนพุทธศาสนิกชนทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี